สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพุธนะครับมีฟุตบอลลงสนามไม่มากนักนะครับวันนี้มีฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศมีลงสนามกันสองคู่นะครับเกมคู่แรกออสเตรเลียเจอกับซาอุดิอาระเบียอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น อุซเบกิสถานเจ้าภาพเจอกับญี่ปุ่นนะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างออสเตรเลียเจอกับซาอุดิอาระเบียทั้งสองทีมนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับในสี่เกมที่ผ่านมานะครับออสเตรเลียนั้นล่าสุดพวกเขาเฉือนเอาชนะเติร์กเมนิสถานมาได้หวุดหวิดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเช่นเดียวกับซาอุนะครับที่เอาชนะเวียดนามมาสองประตูต่อศูนย์นะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับออสเตรเลียนะครับสภาพทีมวันนี้ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับแนวรุกนั้นฝากความหวังไว้ที่อลูคูโอนะครับดาวยิงผิวสีจากเซาท์ซูดานนะครับซึ่งโอนสัญชาติมานะครับคนนี้รูปร่างสูงใหญ่แข็งแกร่งนะครับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับโดยมีรามีนัสจาเน่นะครับมิดฟิลด์จาก เวสเทิร์นซิดนีย์เป็นตัวทำเกมเช่นเคยนะครับในขณะที่ซาอุดิอาระเบียนะครับวันนี้คาดว่าแนวรุกน่าจะใช้ไอมานยาย่าจับคู่กับไฟลันอันบีการเล่นคู่กันหรืออาจจะปรับมาเล่นเป็นหัวหอกตัวเดียวก็ได้นะครับเหมือนอย่างเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มที่พวกเขาเอาชนะ ยู เอ อี สองศูนย์ นั้นใช้อับดุลลาลาสดิฟนะครับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก็อยู่ที่ว่ากุนซือจะปรับมาใช้ รูปแบบการเล่นแบบไหนนะครับหน้าคู่หรือว่าหน้าตัวเดียวนะครับโดยแดนกลางนั้นมีอาเดฮาเมดอัน กามดี้นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นตัวทำเกมนะครับถ้าดูชื่อชั้นกระดูกบอลต้องบอกว่าสูสีนะครับเป็นมวยถูกคู่นะครับออสเตรเลียอาจจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างสูงใหญ่แต่ว่าถ้าดูความคล่องแคล่ว ทีมเวิร์กตัวผู้เล่นผมว่าซาอุดูเหลื่อมกว่านิดๆนะครับแถมนักเตะยังดูค่อนข้างที่จะเจ้าเล่ห์กว่าพอสมควรนะครับเจอกันวันนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับเป็นบอลที่ออกได้ทั้งสามหน้าแต่ชอบซาอุดิอาระเบียมากกว่านะครับมองว่าพวกเขารอบที่แล้วผ่านเวียดนามมาได้ สองศูนย์ ค่อนข้างที่จะสบายกว่าไม่หนักมากนักนะครับตรงข้ามกับออสเตรเลียที่เล่นกับเติร์กเมนิสถานนะครับดูหนักกว่า วันนี้กัดฟันเชียร์ซาอุดิอาระเบียไปนะครับแฮนดิแคปเปิดมาต่อหน้าราคาเชียร์ซาอุนะครับเชื่อพวกเขาน่าจะทะลุเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จวางซาอุดิอาระเบียในฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ